โอ้ยขันงอ ดูขันงอ อ่าโดนอีกหนึ่งตัวนะครับทุกท่านแต่ไม่ได้ลงน้ำแล้วรอบนี้ นะครับคัน นะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูกันใกล้ๆนะครับทุกท่าน นี่นี่นี่อันนี้ดูคันไม่ขยับอย่างนี้เลยปลาติดนะ บักไว้ลึกมากเลย สงสัยมันจะกดลงไม่ได้นะนะนะคันยุบยุบแล้วนะคันยุบยุบแล้ว นี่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  เห็นไหมครับนี่นะครับ เห็นไหมครับ นี่ โอ้ย ตัวขนาดไหน เดี๋ยวมาลุ้นกันกับผม ใหญ่กอ โอ้ยขันงอ ดูขันงอโอ้ยขันงอ ถอนจนได้ครับ อืมอย่าไปพันกอหญ้าอย่าพันกอหญ้าตัวใหญ่ใช้ได้อย่าพันกอหญ้าอย่าพันกอหญ้า อย่าพันกอหญ้าเดี๋ยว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 เอาเข้ามาก่อน ไซส์ใหญ่ครับ ขอสับด้วยหน่อยแล้ว ขอสับขอสับขอสับ ตื่นเต้นครับ ตัวสวยนะครับทุกท่าน ตัวสวยๆเลยครับดูดิ โอ้โหติด อืมสับก็ไม่โดนอีกสับก็ไม่โดนอีก อะไรเนี่ย เรียบร้อยครับ โอ้โห ตื่นเต้น ที่ตื่นเต้นนี้ไม่ใช่ตื่นเต้นปลามันใหญ่นะครับตื่นเต้นกลัวมันหลุด เดี๋ยวขึ้นมาแล้วครับผม ขึ้นเรือก่อนปลอดภัย ปลอดภัยไว้ก่อน นะครับ สุดยอดทุกท่าน โอ้โห เดี๋ยวตัดเอ็นก่อนครับ เดี๋ยวผมยกให้ดูนะแป๊บนึงผมขอเข้าเรือตะลิงก่อน น้ำมัน น้ำมันไหลครับ ยกให้ดูแป๊บนึง จะหาว่าลีลาก็ไม่ได้นะทุกท่านไม่ได้ลีลานะ รู้อยู่ นี่ นี่นะครับปลากดคัง สวยๆเลย สวยๆเลยครับทุกท่าน โอเคนะครับ